เฮ้ออีเวนต์ Grammy week คือพูดได้เลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ dislike ครับเยอะมาก แล้วผมก็เจออะไรที่เรียกได้ว่าโห แย่ๆกับอีเวนต์นี้เยอะมาก จนสามารถเล่าได้ คือต้องพูดถึงว่าอีเวนต์พวกตระกูลแบบ งานประกาศรางวัลนะครับ คือออกมาค่อนข้างที่จะเละทุกอีเวนต์นะคุณผู้ชมตั้งแต่ของ Fashion Award ที่ dislike ก็เยอะนะครับ แต่ว่าอีเวนต์ออกมาโอเคอยู่ ส่วนของ Brit Award เนี่ยก็ ยังโอเคอยู่ แต่ dislike ก็มาเต็มเหมือนกันครับ แล้วก็คอนเสิร์ตของพิมพ์เดอร์เรียกได้ว่าโห คือจืดมาก <laughs> จืดจนจางอ่ะ คือผมดูครั้งเดียวคือจบเลยอ่ะ เพราะว่ามันห้านาทีไง ไม่มีอะไรให้ดูเลย มีนิดเดียว แล้วพอมา Grammy week คุณผู้ชม เป็นคนทำเดียวกับ Brit Award นะครับ แต่งานนี้ชุ่ยมากช่วงแรก คือ ผมไม่รู้ว่าความหมายที่ developer หลายคนจะใช้เป็นยังไงนะครับ แต่ผมมองว่าชุ่ย เพราะว่าพอปล่อยมาช่วงแรกครับ ตัว map มันดูเหมือน map ที่มันรีบปล่อยเพราะว่ารับคนเล่นนะคุณผู้ชม คือตัว map มันใหญ่มากนะเว้ยทำแบบใหญ่มาก มีฉากต่างๆ มีตึกประกอบเต็มเลย แต่ตึกประกอบครับ มันเป็น building ที่ไม่มี texture เป็น building ที่เหมือนก๊อปวางมาคุณผู้ชม แล้วตัวด้านของอีเวนต์ครับเรียกได้ว่าทำมา hardcore มาก เก็บนะครับ ตัวถ้วยรางวัลเนี่ยทั้งหมดนะ หกสิบสี่ ถ้วยเพื่อรับนะครับของฟรีหนึ่งชิ้น โอ้โห บ้าไปแล้วอะ แล้วตัว map ยังใหญ่คุณผู้ชมนึกสภาพดู map มันมีซอกมีตึกมีแบบหอคอยต่างๆกว่าจะเก็บได้ น้ำตาแทบกระเด็นคุณผู้ชม คือตอนอีเวนต์เนี่ยปล่อยมานะครับยูทูบเบอร์ครับกว่าจะทำคลิปโชว์ได้เนี่ย ของตัววันที่เป็นสร้อยคออะ ใช้เวลาครับไป สามถึงสี่ ชั่วโมง ถึงจะปล่อยคลิปได้ คือมันยากมากนะเว้ย <laughs> มันนานมากกว่าจะทำได้กว่าจะอะไรโอ้โหลำบากมาก แล้วตัวคำถามในเกมที่เรียกได้ว่า เป็นคำถามยากคุณผู้ชมคำถามเกี่ยวกับ Grammy Award ซึ่งหลายคนตอบไม่ได้อะครับ Google หาก็ไม่เจอ แต่ก็ยังพอตอบสุ่มๆแล้วมั่วได้ครับ แต่พอตอบผิดแล้วเนี่ยต้องเหมือนออกเข้าใหม่ เพราะมันตอบซ้ำไม่ได้ ซึ่งมันทำออกมาเป็นกระดานกด ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่า คือล้าหลังมาก ถ้าเทียบกับของเมลอนเนี่ย คือเมลอนแกทำเป็นแบบจอ จี ยู ไอ ตอบใช่ไหมล่ะ แต่นี่คือแกทำเป็นแบบกดกระดานนะคุณผู้ชม ซึ่งใครเป็นคนคิดคอนเซปต์อีเวนต์วะเนี่ย คือมันไม่ work เลยกับคอนเซปต์อีเวนต์แบบนี้ กดคำถามครับ ตรงแบบใช้เมาส์กดเนี่ย ไม่ work เออ ตัวเว้นเนี่ยเรียกได้ว่าของแจกมันก็เยอะนะ แต่ว่ามันได้ยากไปนิดนึงจนหลายคนเนี่ยก็ ไม่ค่อยโอเคนะคุณผู้ชม ตัวเว้นว่าแย่และคอนเสิร์ตครับของคาเมโลน่าจะแย่ยิ่งกว่า คือคาเมโลเนี่ยคือคอนเสิร์ตแกเป็นคนโคลัมเบียนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแกเนี่ยภูมิฐานเนี่ยหลายคนไม่ค่อยชอบอยู่แล้วเพราะว่า เหมือนช่วงนี้เราบอกแกยัดเยียดครับกับการเอาศิลปินต่างประเทศเนี่ยมาร้องเพลง ตั้งแต่เชอริลาโลที่หลายคนรู้สึกแบบไม่โอเคกับแกเพราะว่าแก เป็นคนที่ร้องภาษาอิตาลีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด หรือสเปนวะจำไม่ได้ผมลืมละ คือพี่แกครับร้องภาษาต่างประเทศไงหลายคนฟังก็ไม่ออก แต่ทำนองแกได้นะครับ ตอนที่ดูคอนเสิร์ตแกก็ยังโอเคอยู่ แต่ หลายคนก็รู้สึกแบบ โอ้ให้มาฟังภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย ฟังไม่ออก ฟังไม่เพราะใครวะ ไม่ชอบ แล้วพอมาคาเมโร่เนี่ยคือหนักกว่าเดิมครับคาเมโร่เนี่ยแกร้องเพลงแบบ ของคนโคลัมเบียคุณผู้ชมซึ่งภาษาครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ฟังก็คือง่วงมากผมพูดเลยใครที่ฟังคอนเสิร์ตแกจบอะเก่งมากเว้ยเพราะว่าไม่โคตรง่วง ง่วงจริงๆคือผมดูว่าแบบอยากจะกดออกทันทีอะจริงๆคอนเสิร์ตพี่แกไม่จำเป็นต้องดูจบก็ได้นะครับเพราะว่าของฟรีเนี่ย ได้แต่ตอนเข้าอีเวนต์แล้วแต่ว่าทางหน้าของคอนเสิร์ตพี่แกคืออยากฟังให้จบไงว่าเป็นยังไงซึ่งแม่งโคตรง่วง <laughs> ฟังง่วงมากคือเพลงพี่แกมันแบบมันเป็นเพลงเนิบๆนิ่มๆอ่ะแล้วมันเหมือนคาราโอเกะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยเพลงสไตล์พี่แกคือคนโคลัมเบียอาจจะชอบเพลงพี่แกนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบคนหนึ่งรู้สึกแบบไม่โอเคเพลงพี่แกไม่ work จริงๆ แล้วไอ้เรื่องของเพลงพี่แกเนี่ยคือก็ว่าแย่นะแต่ว่าที่มันแย่ยิ่งกว่าคือ เสียงพี่แกตอนพูดปฏิสัมพันธ์กับคนเล่นนะคุณผู้ชม มันจะมีบางช็อตครับที่พี่แกครับสามารถพูดได้นะครับเป็นพูดแบบว่าพูดถึงเพลงต่างๆพูดถึงถามคนดูต่างๆเหมือนศิลปินทั่วไปแต่เสียงพี่แกดูแบบ ดูตายมากอะ <laughs> ดูแบบไร้อารมณ์มากคือแบบ มาร้องเพลงให้คุณฟังไงแบบคืออารมณ์คนนักร้องอะยังไม่ค่อยมีอารมณ์จะร้องเพลงให้เราฟังเลย <laughs> เราจะฟังกับแกไหมล่ะคือ ไม่แน่ใจว่าแกพูดเป็นเสียงปกติแกหรือเปล่านะครับแต่ว่าความรู้สึกที่ฟังเสียงแกแบบ พูดกับเราเนี่ยคือ มันดูตายมาก <laughs> เรารู้สึกแบบไม่อยากฟังพี่แกเลยขนาดพี่แกยังไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ที่ผมคิดส่วนตัวนะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหลายคนสังเกตไหมแต่ผมสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าพี่แกพูดกับคนดูเนี่ยคือแกตายมาก ส่วนคอนเสิร์ตคือ ผมไม่รู้ว่าคนทำทางด้านของทีมงานเนี้ยแกใช้อะไรคิดนะครับ ทำเป็นเอาถ้วยมาวางเยอะๆมากตรงข้างหน้า แล้วมันดูข้างหน้าแบบลำบากมากคุณผู้ชมข้างๆก็ดูไม่ได้เพราะข้างๆเนี่ยคือ มันก็เป็นมุมข้างอะคุณผู้ชมที่มันเห็นไม่ชัด แล้วศิลปินครับขึ้นมานะครับ แกชอบเดินไปทางด้านของมุมซ้ายบน ไม่รู้ทำไมเดินไปมุมซ้ายบนบ่อยมากคอนเสิร์ตนี้ทั้งที่คอนเสิร์ตเนี้ยพื้นที่เนี่ยมันมีเยอะมากเว้ยแต่ว่าศิลปินครับแกชอบไปมุมซ้ายบน ไปร้องเพลงที่มุมซ้ายบน ไม่รู้ทำไมคุณผู้ชม แล้วตัวคอนเสิร์ตเนี่ยคือเป็นคอนเสิร์ตที่มันไม่สามารถไปเดินแบบ tag in กับศิลปินได้ไงคือมันโดนบล็อกพื้นที่ไว้ แล้วมันมีพวกรั้วต่างๆมีพวกถ้วยบังเต็มเลยซึ่งมองไม่ค่อยเห็น location ทำมาแย่มากแล้วก็ศิลปินแกชอบเดินหนีอะคุณผู้ชม เดินหนีไปมุมบนคือมันเดินไปได้นะครับแต่ว่าศิลปินเนี่ยแกหันหน้ามาตรงหน้าไงซึ่งถ้าเกิดว่าเดินไปตรงนั้นเนี่ยคือไม่เห็นหน้าพี่แกนะครับพี่แกไม่ได้หันมาหน้านั้น คือมุมแบบอย่างแย่คุณผู้ชมมาการทำคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตแบบเนี้ยมันควรจะเป็นอยู่ข้างหน้าเว้ยหันข้างหน้าแต่แกเดินไปข้างหลังนู่นเลยโอ้โหคือแบบ รำคาญมากต้องไปเดินไล่พี่แก คือคอนเสิร์ตมันก็ทำออกมาดีนะครับ แต่ว่าที่มันเป็นปัญหาคือบางช็อตนะคุณผู้ชมคอนเสิร์ตมันมี bug ครับ แล้วเป็น bug ที่เกิดขึ้นทุกเซิร์ฟเวอร์ คือผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ อี พี ผมเจอนะเป็น bug ที่ตัวคอนเสิร์ตเนี่ย เหมือนมันวิ่งไม่ทัน แล้วตัวศิลปินแกเนี่ยแกเต้นแบบ speed เป็น The Flash เลยแล้วเพลงกระโดดเร่งคุณผู้ชม เป็นอย่างนั้นจริงคุณผู้ชมว่าบางคนเจอหนักกว่า อย่างเช่นคลิปนี้ครับ ผมไปเจอมา โอ้โห แม่งอย่างเยอะเลย T-pose T-pose สี่ร่าง คือคอนเสิร์ตเนี้ยมันเหมือนว่าคนทำเนี่ยพยายามยัดครับ ให้ทั้งสี่ชุดเนี่ยแล้วก็สี่ฉากเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่บางทีมันงานไม่โอเคไง คือบางทีเน็ตเราดีนะครับ แต่ว่าคอนเสิร์ตมันวิ่งไม่ทัน ไม่รู้เพราะอะไรเพราะเซิร์ฟเวอร์เปล่า เออ เป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนทำขึ้นมาแล้วมันระบบมันไม่พร้อมอ่ะ คือของ Unit X ของ ยี่สิบสี่ เค Go เนี่ยยังมีแค่ T-pose นะครับ แต่ของพี่แกนี่คือเป็น T-pose ผสม speedrun นะคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โห ไม่น่าเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตแบบเนี้ย มันก็ค่าจะเละมาก แล้วก็น่าเก็บมาก แล้วตอนที่แก spawn ขึ้นมาเนี่ย มุดจากใต้ดินขึ้นมาครับ ซึ่งฉากเป็นอะไรที่ งานหยาบมาก <laughs> งานหยาบมากทีมงานนี้ แต่ก็ยังพอดูได้นะคอนเสิร์ตเป็นแบบว่าเป็นเหมือน motion capture นะ แต่ดูจอน่าจะ work กว่านะครับ ผมไม่ได้ดูถูกแต่ว่าผมรู้สึกแบบมันไม่ค่อย work จริงๆตั้งแต่PinkPantheress ที่ออกมายืนเต้นๆหน่อยๆหน่อยๆแล้วก็ร้องเพลง คือมันแบบมันจืดอะคุณผู้ชมมันดูตายมากอะคอนเสิร์ตที่ทีมได้ทำอะ คือ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ หรือว่ามันตกมาตรฐานนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกแบบ ด้วยความที่ว่าศิลปินร้องเพลงมันเนิร์ฟอะมันแบบนิ่งๆนิ่งแบบเพลินๆอะเป็นจืดๆอะ แล้วพอมาดูคอนเสิร์ตแล้วมันแบบ ยิ่งหนักกว่าเดิมอะคุณผู้ชม คอนเสิร์ตยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่ คือจริงๆของคาเมโอเนี่ยแกจะเต้นเยอะนะเว้ยแต่ว่าแกชอบไปเต้นไถอยู่ข้างซ้ายบนอะ แล้วมันรู้สึกแบบมันไม่สนุกอะพี่แกเต้นเหมือนแต่แกเต้นอยู่คนเดียวอะแกเอ้ยสนุกอยู่คนเดียวเอาฟังไม่สนุกกับเขาอะ อันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวนะครับ เออ ผมไม่ได้มีอคติศิลปินคนนี้นะเว้ยแต่ผมอคติกับเรื่องของการทำคอนเสิร์ตของทีมงานนี้ที่ มันดูประหลาดอะแล้วมันก็ดูแบบ ยัดเยียดอะ <laughs> คือผมไม่มั่นใจว่าคนที่จัดหาศิลปินมาร้องเพลงเนี่ยคือใครนะครับคือแกมมี่หรือทาง Roblox แต่ถ้าคนที่ทำเนี่ยคือ Roblox เนี่ยคือผมบอกเลยว่าเลิกเถอะ เอาศิลปินต่างประเทศมาร้องเพลงเนี่ยเพราะ feedback ครับออกมาแย่มากที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ตอนแรกอะ โอ้โหเจอคนด่าเต็มเลยมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะจบ คอนเสิร์ตนี้ยาว สิบเจ็ด นาทีนะคุณผู้ชมโดยประมาณ ซึ่งยาวกว่าของ PinkPantheress เนี่ยประมาณสัก โอ้โหเกือบสิบนาทีกว่า ซึ่งของ PinkPantheress เนี่ยประมาณสักไม่ถึงห้านาทีครับจบอันนั้นนี่คือโอเคเพราะว่าเขาร้องเพลงสั้น แล้วมันยังดูได้อยู่เออเพลินมาอยู่ถึงแม้มันจะแบบง่วงก็ตามแต่ของคาเมโร่นี่คือแบบ เตรียมกดปิดได้เลยอะ คือผมเตรียมกดปิดแล้วอะคือไม่ไหวฟังเพลงพี่แกผมง่วงมากผมเบื่อมากเหมือนเราใช้ชีวิตประมาณสักสิบเจ็ดนาทีแบบสูญเปล่าอะที่ผมรู้สึกนะ ถ้าเป็นแฟนคลับของเขาเนี่ยอาจจะโอเคนะครับฟังเพลงเขาเพราะหรือสนุกแต่ถ้ามองภาพรวมเนี่ยคืองานหยาบมากคอนเสิร์ตเนี่ย โดยเฉพาะกับทีมงานนี้ คิดถึงเมลอนวะเอาจริงไหมเมลอนเนี่ยตอนนี้นะครับ ผลงานล่าสุดของปีนี้มีเพียงแค่ เอ็น เอฟ แอล Tycoon ไม่มีคอนเสิร์ต <laughs> ไม่มีคอนเสิร์ตทำเลย คอนเสิร์ตของ ทเวนตี้โฟร์ เค โก เอ็น เนี่ยก็เป็นของทีม GameFam GameFam นี่ก็ทำมาดีมาก แต่เมลอนเนี่ยผลงานปีนี้หายไปเลยคุณผู้ชม ขอให้ปี ขอให้ปีนี้อย่างน้อยก็มีคอนเสิร์ตของเมลอนสักอันนึงอะหรือเอามาแทนทีมงานเนี้ยเพราะว่า ผมเห็นเมลอนเป็นสวรรค์เลยอะพอเจอคอนเสิร์ตจากทีมงานนี้ไป มันดูง่วงมาก เราดูจอของเมลอนจะสนุกกว่า พูดได้แบบเต็มปากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ต่อให้คอนเสิร์ตมันจะเป็นแบบว่าศิลปินต่างประเทศแค่ไหน แต่ถ้ามันเป็นดูจอครับ ยังไงมันก็โอเคไว้สำหรับบางอันนะ อย่างเช่นของอาชิราโร่ถ้าเป็น motion capture อาจจะไม่ work นะครับคุณผู้ชม หรือของทาง p i m e t e r s เนี่ย ถ้าเป็นดูจอครับ อาจจะดีกว่าก็ได้ หรือของคาเมโร พอมันเป็น motion capture เนี่ย คือบางทีมันก็ไม่โอเคทุกอันนะ บางคน motion capture โอเคนะครับ เพราะว่าเขาทำดี เขาทำฉากมาสวยทำไงมาดูเจ๋ง แบบฉากมันโอเคมันผ่าน แต่บางคนเนี่ยพยายามแบบก๊อปคอนเซปต์มาแบบ motion capture เหมือนกันแต่ว่า เป็นแบบว่าเดินเต้นเฉยๆไม่มีฉากประกอบไม่มีการ transition ที่สวย มันก็ตายคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าดูจอมันน่าเบื่อเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมแบบเป็นตัวละครมาเต้นเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็สนุกมันไม่ใช่นะคุณผู้ชม มันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยแบบมีการเต้นมีการแบบ swap ฉากมีการ เป็นสัมพันธ์ที่ดูดี นั่นแหละครับถึงโอเค ถ้าเอาออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยดูจอจะดีกว่าคุณผู้ชม ถ้าเป็นแบบของ Brit Award ของ Grammy week เนี่ย เป็นดูจอยัง work กว่า ผมว่านะ อันนี้ไม่ได้ว่าเลยนะครับ อันนี้ผมก็พูดตามสไตล์ผมคิด คนดูจะมองเหมือนผมก็ได้แบบโอ้โหคอนเสิร์ตของ PinkPantheress กับคาเมโรเนี่ยแบบดูจอยังน่าจะโอเคกว่านะ ไม่น่าเป็นแบบนี้ อาจจะคิดแบบผมก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่ากดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีนี้ครับ สวัสดีครับ